สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาล Spirit Blossom นะครับ patch นี้เป็น patch หนึ่งจุดหก แล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้ผมจะเล่นใน deck Midrange Sejuani นะครับ ไม่ใช่ Midrange Sejuani มันคือ Midrange Frostbite นะครับ deck นี้ที่ขึ้น Tier S ได้เนี่ย เป็นเพราะว่า patch หนึ่งจุดหก เนี่ยมีการ์ดมี deck ที่ตายไปเยอะมาก ส่วนตัวผมมองไปแล้วล่ะว่า Heimerdinger มันตายไปแล้วนะครับ deck นี้ ส่วน deck Noxus ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ กับ Anivia ก็ยังน่าจะพอเล่นได้แต่ว่าไม่เล่นจะดีกว่านะครับ เพราะว่าลุงบอมก็โดน nerf อะไรก็โดน nerf นะครับ อาจจะยังเล่นได้อยู่ครับ แต่ว่าต้องรอดูไปก่อนว่าผู้เล่นท่านไหนจะเอามาดัดแปลงให้เป็นยังไงนะครับ โอเค ในส่วนของ deck นี้นะครับ เป็น deck ที่ทำให้ผมขึ้นแพลตินัมได้สบายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมี gameplay ให้ดูที่หลังนะครับ จาก live stream ที่ผมเคยไลฟ์มา โอเค เรามาพูดกันก่อนว่า deck นี้เป็น deck ที่เน้นอะไร deck นี้เป็น deck midrange ครับ ใช้เวลาในการตั้งบอร์ดไม่เร็วเท่า deck midrange deck อื่นครับ แต่ก็ไม่ช้าไปกว่า control นะ ก็คือแบบไม่ช้าเท่า control แล้วก็ไม่เร็วเท่าพวก deck เอ่อ Queen Fortune อะไรเงี้ย มันมันไม่เร็วเท่านะครับ แต่ก็ยังวางได้ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็น deck ช่วงกลางเกมนะครับ เพราะว่า deck นี้ก็จะมี minion ที่อยู่ในต้นเกมน้อยนะสำหรับผม แล้วก็จะเป็น minion ที่แบบที่เหลือก็จะเป็นช่วงกลางเกมกันหมดละ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับว่า deck นี้จะเป็นยังไง ดีเป็น deck หนึ่งที่ช่วงนี้ผมแพ้มันหนักมาก เอ่อ เก็บคาโต้ไว้ ไม่รู้จะต้องทิ้งอะไรบ้างนะครับ
Lady Elise, where are you? No, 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 no! Blood and guts, golden glory. Carve a path.
ลงไปดีเปล่าก็ไม่รู้
Going harvesting.
เขาเลือกที่จะทำ damage ใส่เรานะ
Noxus!
Only the finest serve.
โอเค พวกค่าไล่น้อยๆ ขึ้นมือละ
Charge!
Fish out of water. Reel 'em in. Fish out of water.
ไวฟีด เน้นจั่วไปก่อนแล้วกัน
Few earn the right to call themselves Trifarian.
It is me!
เขาจะดีฟแหละ
Give me the stuff! Stuff makes happy! No, no, no!
These isles will be cleansed.
Knocked and ready.
อืม ฟอส ไม่อยากให้ตายตอนนี้ จริงๆผมไม่น่าฟอสหรอก หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ สำหรับใครจะเพิ่มเลือดสู้หรือจะฟอสอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ผมตอบไม่ได้
Nothing can stop me! Go time! Up top!
เป็นเด็กบ้าพลัง ยังไงก็ชนะแล้ว
You defile the grove.
เขาต้องแกตเตอริงอ่ะ โอเคครับ บาย เหมือนเราทิ้งของดีไปแล้วอ่ะ เทิร์นสามได้เล่นเนาะ
Be Demacia!
I'm actually here.
Winter take you!
Success gets you noticed round here.
ปกป้องวอลเชฟ
I'll do my best.
Don't stand in my way.
อือฮึ
No one goes hungry!
ปอจะไม่ได้ ปอซินเทียแทน
So soon.
Patience.
ขึ้นมาทำไมเยอะแยะ ฉันไม่รู้จะใช้แกคู่กับใคร
Broke if you work, burn if you don't!
Please, I have connections!
เหมือนไม่ได้อะไรเลย แล้วเราเสียเลือดด้วย อืม
I'm one of the good guys, but not that good.
It can't be. Hand to the face! I'll blow him to pieces!
Time to make some coin.
Eat up, friend! Over there.
คนเจ็บนิดนึง
Help me stand.
All the world on one arrow. I deal in coins and carnage.
As the arrow flies!
Ooh, got some fight in ya.
โอ้โห <laughs> เจ๊เจ๊มาเยอะเกิน เปล่า
Slow down, will you?
เจ๊มาเยอะเกินไปหรือเปล่า ว่าไง บ่าวน้อย สวัสดีจ้า
ฮัลโหลแซกได้ข่าวว่า live stream อยู่ใช่ไหม
ใช่
แป๊บนะกูใส่หูฟังแป๊บไม่ได้ยินเสียงเลย ลี่ลี่ลี่อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดลี่อย่าพูดอะไรทั้งนั้นลี่ แจ็ค ห้องอื่นไปห้องอื่นไปห้องไปห้อง
ว่า
stream ไปห้อง stream ไปไปเขาจะคุยกันเรื่องการเมือง
เออจ้ะ เออ
It is me!
คงจะกันอย่างเดียวก่อนนะตอนเนี้ย อ้าว กลายเป็นว่าไม่เล่นอะไรซะแล้ว
My aim is true!
เป็นงั้นไป แล้วก็จบเกมครับผม กลายเป็นว่าไม่ทำอะไรเลย
The war is over. Now we rebuild.
ผมโชคดีครับ ผมใช้ ผมได้การ์ด เด็กเดียวกัน เอาละวะ เอาละเว้ย เอาละวะ <laughs> เอาละเว้ย เอาละวะ ถ้าเขาได้นกมาเท่ากับเราจะเสีย ใช่ เราเสียเปรียบละ
I need just a moment.
A chill in the air.
คารายหนึ่งแกได้เล่นนะ เราไม่ได้เล่น
สน เด็กเด็กนี้มันเก่ง
อะไร
My arrow won't miss.
จริงๆนะเป็น deck ที่หนึ่งใน deck ที่กูว่าเก่งแต่ก็ยังเล่นสนุกอยู่ deck ที่มึงเล่นอะ
เด็กอะไร ก็
ไอ deck แอด ซิ
ตอนนี้เมตาตอนเนี้ย
Patience.
มันยังแกว่งอยู่เลยเนาะ
T ที เอส
เชสเลยเหรอ
เออ
ว้าว
กูมาทำคลิปรีวิวด้วยเนี่ย
นี่นี่คลิปรีวิวเหรอ
ใช่ อัดไปด้วยแล้วก็เอาตัดไฮไลท์มาลงในคลิปเฉย
อืมมันก็เล่นดีจริงๆอะทำให้รู้สึกว่าไอตัวสองห้าหนึ่งที่ค่าไล่สองที่มันดี challenge อะแม่งควรโดน nerf ยังไงก็ไม่รู้
อืม
Faster than my arrow?
เอาจริงว่ามันเก่ง เกินไปนะกับการที่ตัว
I think not.
stack ห้ามี challenge แล้วค่าไล่แค่สองอะ
แต่บล็อกไม่ได้นะ
แล้วค่าไล่แค่สองนี่คือน่ากลัวมากเลยนะแบบ
บล็อกไม่ได้แล้วตาย ตายง่ายด้วย
มองข้ามเรื่องบล็อกไปได้เลยอ่ะมันไม่จำเป็นต้องไปบล็อกอยู่แล้วเว้ยแต่มันมันน่ากลัวกูว่ามันน่ากลัวเกินไปมากๆกับการที่ค่าไล่สองสามารถดึงตัวอะไรมาฆ่าได้อะน่ากลัวนะ คือแบบค่าไล่ค่าไล่แค่สองมันน้อยมากน้อยแบบน้อยสุดๆเลยนะค่าไล่สองเนี่ย buff เป็นสามกูว่าก็ยังยังเล่นได้อะยังน่าเล่นอ่ะค่าค่าไล่สามยังน่าเล่นอ่ะจากใจเลย
For glory, you're mine.
แต่ให้กูเดาอ่ะถ้าเกิดจะโดน nerf อ่ะไม่ใช่ nerf ค่าไล่หรอก nerf stack เนี่ย nerf พลังโจมตีแน่ๆกูมั่นใจ
ไม่รู้เลยมันตายง่ายอะมันลากมันลากคนมาตายนะหน้าที่มัน
ใช่มันมันมาลากคนไปตายเลยแต่ว่ากับ
Remember me.
deck นี้มันไม่ใช่แค่นั้นไง
ไม่รู้ดิมันก็ตายง่ายอะ
Victory requires a sharp blade.
กูมองยังไงมันก็ยังตายง่ายอยู่
อืมตาย ใช่มันตายง่ายกูมองว่าตายง่ายจริงแต่กูมองว่าพลังมัน overpower มากอ่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่กูมองนะเล่นยากไอ้สัส
สมมติ turn สอง ต่อ ถ้าสมมติ turn สองอีกฝ่ายแม่งไม่มีอะไรจะลงนี่ฮะเลือดห้าเข้าหน้านะไอ้สัสแรงนะพลังตีห้าเนี่ย ยังกูมองว่ามันมันมันเก่งเกินไปอ่ะ
Winter take you.
เจอ deck เดียวกันอะ คาโต
Go time!
โอ้
I'll cut them apart. Face me.
อืม
ดูอะไรมาก็ค่าเท่ากัน
You're mine.
I give you muscle!
สงสัยมากกว่ามึงไม่ไม่กวนหนวดคาโต้เหรอ
โกนโกนหนวดมันเอาไอ้นี่สามไว้เพื่อน
ก็ฟอสไง
ฟอสมันฟอสตัวนี้มันต้องฟอสไอตัวเลือดไอ้นี่ เลือดสามลงไป
แล้วไอตัว minion มึงอะ
มีเนี่ยอะไร
ไอ minion สามหนึ่งมึงอะ
สามหนึ่งทำไม ก็เนี่ยอ๋อ
ก็เห็นมึง
จะให้ฟอสคาโต้แล้วโกนหนวดแล้วเหรอ
อืม
เออว่ะ
คำเดียวว่าอืม
ลืมไปเลยนะเนี่ย
They walked around.
นะมันพอหาวิธีฆ่ามันได้อยู่คาโต้
คาโต้มันไม่ได้ฆ่ายากขนาดนั้น แต่ มันน่าฆ่าทิ้งไงน่าฆ่าก่อนมันจะโจมตีด้วยไอ้เหี้ย โกนหนวดใส่อีตัวอีตัวอีตัว challenge มันไม่คุ้มไม่คุ้มเลยจริงๆเพราะไอ้ตัวนั้นอย่างที่มึงบอกตายง่าย
I would not want to be you.
ฉันต้องทำทำอะไร
คุ้มแล้วกูรอฟอร์สได้ละ กูกลัวฟอร์สมันอยู่ตอนเนี้ย
สักอย่าง ให้เธอนี้มีแค่มีค่ากัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่างฉั
All the world on one arrow.
น แอบมองเธออยู่ตรงนี้
Avarosans, stand together! Show me a target. I'll lead us to victory!
เปิดแปลงร่างอีก
The Arrow Five
จะมีฟอร์สไหมวะ ถ้ามันมีฟอร์สท่อกูแพ้แล้ว
I'll protect the villages.
ก็ต้อง
The time is right. Strike now!
ปกป้องไปแม่มึงอะปกป้องไป ตากูแล้วล่ะ
หึ
Swiftly now.
กลัวเขาบัฟเลือดเหรอวะเอานกไปเอาตัว สามไปกันคาโต้เออใช่เหอะไงมันก็ฟอส
Avarosa, guide me!
อะไรวะ
ไม่ไงเป็นกูกูจะเอานกไปกันไปกันคาโต้แต่ว่ามึงฟอสแน่นอนมันไม่ต้องกลัวเรื่อง damage แล้วกูกลัวกูเสียดายไงถ้าแบบเหมือนเลือกเสียสองหนึ่งกับสามหนึ่งกูต้องเลือกเสียหนึ่ง
ไม่มีพ่อแหละกูกะฟอร์สอยู่แล้ว
โอเคไม่เอาเซนจูนั่นไป challenge เหรอ
อืม กูเร่ง damage ก่อน
อ๋อรีด damage สิบสิบหกหนักก็หนักอยู่จริงๆแหละ
เก็บไว้ฟอร์สแอสตาหน้าดีกว่า
สิบหก อืม
ถ้ามันไม่ตีทันทีอะนะ เชี่ยแล้ว
จริงๆกูว่า deck เนี่ยความน่ากลัวจริงๆแต่กูเลยนะคือแม่งการจั่วมันจั่วเหี้ยมากเลยเว้ยกับอี
ถ้ามันได้จั่วนะ
ป้าจั่ว อีป้านักจั่วนี่แม่งคือจั่วเหี้ยสุดเลยคือแม่งบอดแข็งจนกูแบบเข่าสุดอยู่แล้วลงอีป้ามาจั่วอีกโอ้โหร้องไห้ไอ้เหี้ยแต่ถ้าเกิดอีป้าขึ้นผิดเวลาแม่งก็ก็ก็ dead hand อะ
This is the power of an Iceborn!
The Elder Five
Carved from the savage cold.
ดูดิใครจะ ใจแข็งกว่ากัน ถ้าไอ้ฝ่ายใช้ธนูแอดมันก็ลงเซจูนี่ถ้าเกิดไอ้ฝ่ายไม่ลงแอดก็ไม่ต้องลงเซจูนี่ก็ได้โอเคธนูแอดจริงๆด้วย
ไม่ต้องใช้
ก็ต้องใช้แหละเป็นกูก็ใช้
Swiftly now.
ก็เซจูนี่ไป
Hot on the trail.
ตีตูดแอช จริงๆมันมี combo มี
Show them our teeth.
combo น่ากลัวนะที่ใช้อีธนูแอดเนี่ยแล้วก็ใช้คู่กับการการการเป่าเป่าเป่าน้ำแข็งไม่ใช่
มันพอละ
ที่ถ้าเกิดพลังโจมตีเป็นศูนย์ก็คือค่าทิ้งแต่ถ้าพลังโจมตีไม่เป็นศูนย์ก็เปลี่ยนพลังโจมตีเป็นศูนย์ในการฆ่าไล่เจ็บอะ
อือฮึ
น่ากลัวนะเว้ยแต่น่ากลัวกว่าการที่กูเคยเจอคู่กับคามาฮะเงือบแดกเลยเหี้ยเป่าสองรอบ
อย่าบอกนะ <laughs>
What ทำไมมึงเอาแอสตีล่ะพลังตีเป็นศูนย์นี่ฮัลโหล The fuck
ยังไงแอชมันก็ต้องตายเว้ย
เฮ้ย
ถ้ามันใช้วิธีนี้
ลงแอส
ยังไงแอชก็ต้องตาย
ทำไมวะเธอ
Born for conquest.
ทำไมว่าเธอหน้ามันก็ไม่ติดใจแข็งหรือไม่ใช่เหรอ
ดูไป ดูไปเรื่อยๆ
โอ้แอดมันเออติดฟอสตายโอเคมึงยังเหลือเซนจูนี่กับธนูแอดอยู่แต่ว่ายังได้เปรียบ
Knocked and ready.
มึงก็ต้องกัน
เอาละ ความสิ้นหวัง
You own what you take.
อย่างแบบ การ์ดในมือมึงก็ยังนำเขาแล้วก็อย่างหนึ่งการ์ดธนูก็เป็นการ์ดจั่วด้วยอย่าลืมว่ามันใช้แล้วจั่วอ๋ออฟอสอย่างนี้ไม่ไม่ม้างไม่โกนหนวดใช่ไหมอ๋อฟอสกับเขากูนี่กลัวตามเลยอ่ะถ้าแม่งโดนโกนหนวดนี่คือร้องไห้อะ
I need just a moment.
Fury of the หนอนอ่าธนูแอดฟอส
Bristle, face me!
เด็กนี้แม่งบอกเลยตายที่สุดคือช่วงเด็กขโมยรุ่นเรือนไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้เด็กเด็กเด็กแอดคือเล่นไม่ได้เลย
จี จี ครับ โอเค หลังจากนี้เราจะไปหมดแลบแล้วนะครับ คือทั้งหมดผมทำเพื่อสิ่งเล็กๆที่เรียกคำที่เรียกว่าแพลตินัม
เฮ้ยขึ้นแพลตินัมแล้วเหรอ
อือฮึ
ยอดว่ะ
อ่าแพลตินัมแล้วไม่ต้องอะไรมากแล้ว ยอมรับเลยครับว่า meta ที่แล้ว patch ที่แล้ว แรงขึ้นยากมาก โอเคสำหรับใครที่ยังอยากดูอีกนะครับ ก็ยังมี gameplay เพิ่มอีกสัก สองสาม เกมครับ อยู่ใน live stream ย้อนหลังครับ เดี๋ยวผมลงเอาไว้ให้นะ แล้วผมก็ลงรูปปกไว้ให้แล้วว่าเป็นย้อนหลังอันไหนเนาะ โอเค ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย